เพราะเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เริ่มได้จากที่ตัวเรา ครบรอบ 20 ปีของค่าย Power Green ที่บ้านปูกับคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลร่วมจัดกันมา โดยให้ความสำคัญกับการใช้วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเป็นตัวนำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ครบรอบ 20 ปีทั้งทีนะครับ จึงต้องไม่ใช่ค่ายธรรมดาธรรมดาอยู่แล้ว แต่เป็นงาน festival จัดเต็มอิ่มถึง 2 วันกับงานดีค้าเฟสติวัลเชื่อมโยงรัฐเอกชน การศึกษาและประชาชน ร่วมลดคาร์บอนให้โลกคู นอกจากน้องๆค่าย Power Green นะครับที่กลับมารวมตัวกันแบบยิ่งใหญ่ ในงานยังมีกิจกรรมน่าสนใจอีกมากมายเลยครับ อย่างเวทีเสวนาถึง 2 เวที กับหัวข้อเชื่อมโยงภารกิจสู่สังคมคาร์บอนต่ำ รัฐการศึกษาเอกชน และอีกหัวข้อที่น่าสนใจไม่แพ้กันอย่าง 20 ปี Power Green Camp สร้างพลังเยาวชนด้วยวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ที่ได้น้องๆ Power Green มาร่วมพูดคุยด้วย แถมภายในงานนี้นะครับยังมีเวิร์กช็อปตอบโจทย์สาย Green Power Green Talks ของตัวแทนศิษย์เก่าเยาวชนค่าย Power Green พร้อมสัมผัสนวัตกรรมช่วยโลก และยังมีขบวนร้านค้าจากกิจการเพื่อสังคมภายใต้โครงการพลังเปลี่ยนแปลงเพื่อสังคม หรือบ้านปู่ Champions for Change BC4C ที่สำคัญนะครับในงานยังมีบูธร้านอาหารแบบเต็มอิ่มครบทุกเมนูคาวหวาน อิ่มท้องกันตลอดทั้งวันเลย ถัดจากเรื่องสิ่งแวดล้อมดูแลโลกของเราแล้วนะครับผม ช่วงเย็นยังมีความบันเทิงเต็มอิ่มจากการแสดงดนตรีของวง Serious Bacon บ้านปูแบนด์และคาปิบาร่าแบนด์รวมถึงภาพยนตร์ที่จะชวนคุณฉุกคิดเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นการฉลองครบรอบ 20 ปีที่ได้ทั้งความรู้เรื่องสิ่งแวดล้อม อิ่มท้องจากอาหารแสนอร่อยนะครับ และยังอิ่มใจกับความบันเทิงแบบครบรสสุดๆ